สวัสดีครับผม
นี่ของเป้
มาแล้วครับ ได้เวลาแล้วครับ
เอวของเรา
ได้เวลาแล้วนะครับส่งกับข้าวครับ ส่งกับข้าวครับส่งกับข้าว ส่งกับข้าวครับ
เออมาไม่เจอแม่
อ่า ตอนนี้ก็ส่งครับ
โหแน่นไปหมดเลยวะ
ตื่นมาไม่เจอแม่ร้องเลยนะเนี่ย แม่ก็ไปเที่ยวเนาะลูกก็นอนหลับ
มาแม่ไปซื้อยาให้เขา
แม่หนีไปเที่ยว ตื่นมาลุงเป้แม่ไปไหนโอ้แม่ไปเที่ยวร้องเลย
เอวอยู่ไหนวะนี่ ว่ามีเอว
แม่แอบหนีไปเที่ยวแล้ว
แม่จะไปดูเช็คจานข้าว
ไอ้หนูก็มานั่ง หน้ามุยร้องน้ำตาไหล
อย่าไปเปิดโทรศัพท์นะคะ
ว่าเอ้ยดูหน้าดูหน้า โอ้ หมูอ้วน
เอวก็ไม่มีคอก็ไม่มี
จะร้องทำไมลูกจะร้องทำไม ไอ้ทิศเดี๋ยวตับสร้างสิเบิด เฝ้าเฝ้าเฝ้า ตับสร้างสิเบิดก่อน ตื่นมา ตื่นมาไม่เห็นแม่ครับ ตื่นมาไม่เห็นแม่ เดี๋ยวเวลากินข้าวกินน้ำกันนะเด้อครับ สักพักหนึ่งก็คงดีย่างออกมาแล้วครับ ก็เริ่มทยอยออกไปเรื่อยๆครับคน ไปบ่ได้ก็เอาไปส่งครับ ไปบ่ได้ก็เอาไปส่ง <laughs> อารมณ์ไม่จอย อารมณ์ไม่จอย บอกกันฝืน อ่าแล้วครับทยอยกันไปครับ ทยอยกันไปทยอยกันไป หากินข้าวกินน้ำกันครับผม แต่ผมนี่คนที่งดแล้วครับเป็นทรงบยากครับผม เป็นอิ่มๆอยู่ครับ ยังอิ่มอยู่ครับบ่ทันหิว เลขาก็ยังไม่กลับนะครับ เลขารถจะมารับหกโมงเย็น ลูกชายเอารถไปนะครับท่านเลขาของเรา เขาจะทิ้งหรือเขาจะมารับวันนี้นะ ฮะ เขาจะทิ้งหรือว่าเขาจะมารับ กลับเอง บันไลละ วันนี้ได้กลับเองครับเมื่อวานเขายังมารับนะครับวันนี้เขาปล่อยทิ้งเลยครับ <laughs> วันนี้โดนปล่อยทิ้งเลยครับ ไม่ว่างครับไม่ว่าง ว้า เออ รถแรงรถแรง รถใครฮะ กินเขา ท่ามกลางแสงจันทร์ครับ โอ้ยนี่แหล้วผมก็อยากไปนี่แหล้วมันฮ้อนแดดนี่แหละครับ อ่าที่ทิศแล้วลบมุมเลยครับนี่เรามีมุมส่วนโตนะครับดิบนั่นเห็นบ่ นี่ครับแล้วก็ไปหันสามนะครับ แล้วพี่ธนงแล้วก็ชัยวัฒน์นะครับเพอเพอซีครับ เพอเพอซีหาคนอยู่หันไปนั่งมองเดียวกันเบิด ไปแล้วครับ ผมไม่กินดื้อ ไปคนข้างในผมไม่ต้อง ผมยังไม่หิว โอ้โหมันยังเต็มท้องอยู่ขอบคุณครับ
เก็บไว้กินพรุ่งนี้ เก็บไว้กินพรุ่งนี้ ร้องไห้ออกมาทำไม
เดี๋ยวจะไว้พี่ดาวเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย เดี๋ยวจะไว้พี่ดาวเด้อ
แม่จ๋า แม่หนีหนูไปไหน